สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเนาะเราได้ยินข่าวนะครับจากนะครับชาวบ้านนะครับที่ไปทำข่าวอยู่ที่วัดโนนสูงของหลวงพี่มิเศษนะครับ บอกว่านะครับมีเด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับเนาะมีเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่บ้านนะครับบ้านบ่อน้อยนะครับว่าเพิ่นเคยให้โชคมาแล้วหลายงวดนะครับให้โชคนะครับเพิ่นว่าให้โชคโดยการนะครับจับข้าวสารนะครับ จับข้าวสารแล้วก็จับนะครับกระดาษนะครับเนาะนะครับจับกระดาษเขียนตัวเลขใส่กระดาษให้น้องใจแอนนะครับ จับให้นะครับ ผมเพิ่นก็เคยว่าให้โชคมาแล้วหลายงวดนะครับเนาะก็ถือมากันหลายงวดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ว่าน้องใจแอนจะให้โชคเป็นตัวใดกันนะครับ ผมพี่น้องก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ พี่น้องนะครับเนาะนะครับ ทั้งนะครับแอดมินก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวน้องใจแอนจะให้โชคเป็นตัวใดครับ ในการจับกระดาษเสี่ยงทายนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เดี๋ยวไปสอบถามนะครับ กับแม่เพิ่นเลยนะครับ ผมว่าน้องใจแอนนะครับ ได้จากขวบจากปีแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันนะครับอ่ะนะครับ ผมมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามกันครับน้องใจแอนก็อยู่พอดีเฮ็ดอย่างน้อน่ะเนาะอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
นี่บ่
น้องใจแอน
น้องใจแอนเนาะ
น้องใจแอนบ่
จักขวบแล้วครับนี่น้อง
มาดิ
ปีสามเดือน
โอ้
หนึ่งปีสามเดือน
นี่แหละเพิ่นกำลังแม่น
ห่วยเมื่อวานที่เขาทางเขาเลยตี
ตัวเลข อ่ะ
ปีสามเดือนหนึ่งสามสามหนึ่งอ่ะ
หนึ่งสามสามหนึ่งดิ
เออ
อ่ะมองกล้องหน่อย
น้องใจแอนสวัสดีนะครับครับสวัสดีครับก่อน
อ่ะสวัสดีครับ
ยิ้มให้แล้วนะ
ฮะ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับทุกครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ทุกครับ
เดี๋ยว
เพิ่นเพิ่นเคยให้โชคมาจากงวดแล้วครับ
หลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วบ่
อืม
จ้ะ
ตั้งแต่เพิ่นออกจากท้องมานี่ให้มาหลายงวดแล้วเนาะ
จ้ะ
งวดล่าสุดนี่ตัวใดครับเคยเพิ่นเคยให้ถือ
สามตัวอหย่างวะเก่าอหย่างนี่จำบ่ได้
อืม
ผิดแต้มหนึ่งว่าติ
ผิดแต้มหนึ่ง
อืมงวดล่าสุดผิด
งวดล่าสุดนี่แต้มหนึ่ง
สามตัวผิดแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่ง โอ้โอ้สามตัวผิดแต้มหนึ่ง
ว้างวดไอ้ห้าเก้าเจ็ดผิดแต้มเดียว
อืม ผิดแต้มเดียว
แม่น
เพิ่นให้ตัวใดล่ะ ให้ตัวใดคือให้ผิดแต้มเดียวฮะ
เพิ่นจับให้
เพิ่นจับให้บ่
จับให้
ส่วนส่วนมากเพิ่นจับข้าวสารหรือว่าจับไอ้ไอ้เขียนตัวเลขใส่กระดาษนี่เพิ่นจับ
ข้าวสารกระจับคือกันอันกระดาษกระจับ
อืม
ข้าวสารก็จับกระดาษก็จับเนาะ
จ้ะ
ขวบกลัวกลัวนี่กำลังแม่น
แต่ มื้อนี้
มื้อนี้
ที่เฮ็ดอันใดครับ
จับกระดาษ
เขียนกระดาษให้บ่
เขียนกระดาษจับ
เขียนกระดาษให้จับเนาะ
เขียนกระดาษจับเสียงท้ายให้มื้อนี้สิให้ตัวใดล่ะลูกฮะมื้อนี้ให้ตัวใดโอ้ตัว
อุ๊ยสิสิจับกล้องแล้ว
ที่จับบ่
สิจับกระดาษนี่สิจับกล้องเนาะมื้อนี้เนาะ
เอา บอกดิตัวใดตัวใดบอกไหนตัวใดตัวใดลูกตัวใด ตัวไหน
ยังบอกว่าท่านได้
บอกว่าเป็น
บอกบอกว่าท่านได้
หนึ่ง
บอกว่าท่านได้เป็น
ปีสปีสามเดือน
อืม
ปีสามเดือน
โอ้ปีสามเดือนพี่น้องเอาล้อกันนะครับว่าน้องใจแอนนะครับ จะให้โชคเป็นตัวไหนด้วยการ จับกระดาษนะครับเนาะเอากระดาษเขียนให้
จับ กระดาษ ศูนย์ถึงเก้า
ศูนย์ถึงเก้า ยี่สิบตัว
ยี่ยี่สิบตัวอ่าศูนย์ศูนย์สองตัวหนึ่งสองตัวคือคืออย่างละสองตัวเนาะ
ยี่สิบตัว คืออย่างละสองตัว
เพื่อเพื่อน้องจับได้เลขเบิ้ลเนาะเขาก็ต้องเขียนให้ยี่สิบ
โอเคอ่ะนะครับผม ไปเดี๋ยว
ศูนย์ถึงเก้า
ไปเดี๋ยวเตรียมเตรียม
อ่าเดี๋ยวเตรียม
กระดาษสักครั้งนึงนะครับ
เตรียมกระดาษจะข้าวหนึ่งให้น้องเขียนให้โอ้ให้น้องจับให้
ให้น้องเช็ดจับให้นะครับ
เอาพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เขียนเรียบร้อยห่วย
โอ้ย
บ่แม่นสิออกสองตัวนะพงออกก้อนนั่นน่ะ
<laughs> นี่นะครับเด้อ
บ่เอาบ่เอาคนใหญ่จับบ่เอา
กระดาษ หนึ่ง ถึงศูนย์อยู่นี่ยี่สิบอัน
มีสิบัน
ครับเดี๋ยวจะให้น้องเดี๋ยวจะให้น้องใจแอนจับให้นะครับ
ยางละสองตัวน้องอยากน้องอยากจับแห้งละมาแล้วครับ
อยากจับอ๋อเดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้จับใกล้ๆเอา
เดี๋ยว
เอาคุเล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 
โคเลโคเลโคเล เอาจับได้เนี่ยได้
จับมาสองอันก่อนนะลูกนะ
ไปเดี๋ยวไปหาแม่คนก่อน
เอาเอาคนสนใจกล้อง
แม่นแม่หรือแม่นหลานก่อนนี่
หลานอ่ะจับไปแล้วหนึ่งอันนะครับ
หลานเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาดูมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่ครับเดี๋ยวให้น้อง
มาดู
น้องน้องจับไปแล้วน้องจับไปแล้ว
จับใหม่เด้อ
ทีนี้จับมาแล้วหนึ่ง
จับไปแล้วอันนึงเอาเลย
อ่ะเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องจับเอาไหม
หืม จับอีกอันนึง
จับอีกอันหนึ่ง
อืม
อ่า
จับจับสองตัวกันเนาะ
แมนอันนี้ได้แล้วนี่นี่นี่น้องจับมาแล้วอันนึงไว้นี่ก่อน
เอาสองตัวเด้อ ได้แล้วอันหนึ่ง จับแล้วอันหนึ่งอ้าวหนึ่งอันแล้ว
อ่า ตัวแรก
ตัวแรกตัวไหนล่ะตัวแรกอะมาเพิ่ง
จับอีกจับอีกเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกหุ่นเอาอีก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 
เอาอีกอันหนึ่งลูกเอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่ง
เอาอีกอันเดียวอีกอันเดียวลูก
เด้งออก
นานแล้วได้แล้วนี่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 ได้แล้วได้แล้ว
เอาไป ได้แล้วตัวที่เพื่อนจับเด้อ
อ่าเปิดเปิด
อันนี้ตัวหนึ่ง
เอามาเอามา
เปิดอันแรกก่อนเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนจะเฝ้า
เอามาพันเบิง
อันอันแรก
สามตัวค่อยอีกเทื่อนึง
เอามา เอาขี้เบิงเจ้าขี้เบิง
ใช้ใช้อันอันแรก
จ้าอันแรกอันที่สอง
อันนี้อันแรกนี่อันแรกเนาะ
อันแรกเนาะ
มันคือนอนเสือใช่ไหมเนี่ยจับให้แล้ว
<laughs> จับเร็วๆไปบุญเลย
ห้อย
ศูนย์เด้อพี่น้อง
ศูนย์
อันนี้อันที่สองที่น้องจับได้เนาะ
ศูนย์
คือวางสันเนาะนี่
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเด้อครับเด้อ
ศูนย์หนึ่ง
นะครับอันนี้สองตัวล่าง
อ่ะสองตัวล่าง
สองตัวล่างเด้อสองตัวล่างน้องใจแอนจับให้แล้วครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ
แม่นบ่ล่ะศูนย์หนึ่งติ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเนาะ
มาที่นี่จับสามตัวเด้อ
แม่นบ่ครับน้อง
หมุนมาขึ้นเด้อเดี๋ยวให้น้องใจแอนจับสามตัวมาที่นี่
ตอนนี้จับสามครั้งสามตัว
จับสามตัวนะครับ
เอาโคเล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 ก่อน
เอาคนเรียนมาแล้วน้องใจแอนแล้วมาจับแล้ว
อ่า จับให้อีกบ่เนาะ
มาอ้าวจับ
จับลูกจับอันนั้นอันนี่อันนี้ลูกเอา
อ่าอ่าอ่าจับเร็ว
เอาทีละใบทีละใบ
จับเอา จับมาละจับมา
เอาเอาไหมเอาตัวไหน
จับ
จับไปหนึ่งอันเอาไปไว้ก่อนโอ้บุญเอาไปให้
อ้าว เอาหนึ่งอัน อ้าว
อ่ามาจับอีกลูก
เอาอีกลูกเอาอีกแป๊บอีก
อ้าวมาอีก
เอาอีก
อีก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 
เอาอีกจับอีก
อีกอีกอีกสองอีกสองครั้งเร็ว
จับอีกเอามาให้แม่อีก
เอา
กินบัก
เอา
เอาเอา
ตัวไหน
อันนี้อันที่หนึ่ง
อ้าว
เอาเอาไปอัน
เอามา
เอาอ่ะ
เดียว
อันนี้
หูจักเลือกอยู่เลยล่ะ
เออเลือก
อืม
หูจักเลือกอยู่อ้าวมาอีกอันนึงอีกอันนึง
เอาอีกลูกเอาอีกอันหนึ่งอีกเอาอีกเลยเอาอีกอัน
<laughs> สิไปแล้ว
มาอีกใบหนึ่งเร็ว
หนึ่งเอาไม่ไม่อีกไปไปเอา
อีก
อีกใบหนึ่ง
อีก
อันหนึ่งลูกอีกอันหนึ่งเดียวอีกอันหนึ่งเดียว
อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง
มันจะได้สามตัวตรงๆลูก
จับอีกเอาอีก เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
จะได้รวยรวยนะ
อ้าวสามตัวสามตัว
จับมาลูก
เอาเราเด้อบานนี่
มายิ้มมามายิ้มใส่กันอยู่
เอาเราเด้อบานนี่โอ้จับอยู่เอา
อ้าว โอ้น่ะอ้าวมาลุ้นกันครับ
อ่าเอาอันเดียว
เก่งมาก
มาลุ้นกันมาลุ้นกันอันไหนอันแรกครับ
อันไหนอันที่หนึ่ง ใช้
อัน
เอาให้
อันไหน
แรก
น้องเปิดเองให้น้องเปิดเอง
อันนี้ อันแรกเอาเอาน้องเปิด
เอาเปิด
แกะเอาลูก
เอาแกะออกดิ
เปิดเบิ่งลูกเปิดเป็นบ่ละบานี่
แกะ เอาแกะแกะเออ เอาแกะเร็ว
เอาเปิดออก เปิดออกเบิ่ง
เอาตัวไหน
เปิดเป็นบ่เนาะโอ้คือสิบ่คือดอกเดี๋ยวสิเปิดเอง
ตัวไหนตัวไหน ตัวไหนอีก
ศูนย์อีกล่ะ
ห่วยเอาแต่ศูนย์เถอะเนาะมาสิเนาะ
บ่แม่นเพิ่นสิศูนย์ให้เฮาหรอก
ฮะศูนย์เอาตัวแรกศูนย์
เอาศูนย์อันนี้อันที่สองเนาะ
อันที่สองมาครับตัวที่สองมา
อ่านี่อันที่สอง นะเข้าทางแล้วบาทเนี่ย
เข้าทางเอาศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเด้อพี่น้อง
เอาเลี้ยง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 
ศูนย์สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันที่สาม
ตัวที่สามมาลุ้นกันนะครับ
โอ้เลข
ตัวใดตัวใด
เลขงามเด้อเนี่ยพี่น้อง
ศูนย์สามห่วย
ติดอย่างล่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแล้วมั้ย
ศูนย์สาม
เดี๋ยว
อ่าศูนย์สาม
ศูนย์สามตัวที่สามเลยครับพี่น้อง
เก้า
เก้าสามเก้า
เก้า
โอ้ศูนย์สามเก้า
โอ้งามเลย
เก้ากับหกตัวเดียวกันเอา
เนาะศูนย์
มาอีสานเขียน
ศูนย์สามเก้า
อ้าวน้องใจแอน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 น้องเดี๋ยวจับให้น้องใจแอนเด้อพี่น้องจับให้แล้วนี่เขียนสมอนน้องใจแอน
เอาสิแล้ว
ไม่ทั่ว
แอนมีโทรนำบ่เอา
เออหนึ่ง
สองตัวโอ้หนึ่งมีคอก็เนาะ
ตัวนี้เด้อหนึ่งมีข้อน้องใจแอนให้โชคมาแล้วหลายงวดหนึ่งมีข้อ
เอาเอาเขียนนี่เขียนเลขเลย
เขียนเลขตัวนี้
สองสองตัว
สองตัวสองตัว
อืม
ถือแค่บ่ถือแค่
ถือแค่สองตัวนี่อันไหนล่ะฮะ
ศูนย์หนึ่ง
สี่เลยเหรอเนี่ย
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
บนพร้อมเลยว่ะ
มาบาทนี่
อ่า สามตัว
สามตัว
มีรางมีบนเลย เขาเขาเขาสูตรเลขเลยว่ะ
อืมเอาสามตัว
สามตัวมีศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์
อันนี้คือเพิ่นจับมาให้ด้วยนี่
สามอ่า
เอาให้แจ้งมานี่แจ้งนี่เพียงเบาแจ้งนะ
แจง แจงศูนย์สามเก้านี่เนาะ
แม่นแจ้งศูนย์สามเก้า
ก็จะได้
แจ้งแจ้งแจ้ง
ศูนย์สาม
อืม ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามเก้า
สามเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้
เขียนไหมเขียนหกให้เพื่อนเนี่ย
หืม
วงกลมไว้
สามเก้าสามหก
หืม
สามเก้าสามหกให้เพื่อนกันเอาเองเขียนหกไว้ตัวเดียว
เขียนหกไว้ใส่
วงกลมไว้ละกันไว้กันกันหกเพราะว่ามันหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เอาไว้เอาไว้นี่เนาะ กัน
กันหก
หกกับเก้าตัวเดียวกันเอา
แม่นเอา นี่อ่ะพี่น้องให้เราเด้อพี่น้องใจแอนให้เรานะครับ
งาม
โอ้งามงามงามเลขชุดนี้
โอ้เลข
เลขชุดนี้งามแฮง
มันไปตรงกับเลขดังเขาอีกบ่
ดังอย่าซ้ำเก่า
นี่สามเก้า
สามเก้าเนาะ
สามเก้า
อันนี้
ศูนย์สามเก้าสามศูนย์ศูนย์เก้า
กันแล้ว
อันนี้น้องใจแอนจับให้นะครับน้องใจแอนจับให้งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอันที่เขียนไว้หกนั่นหมายถึงว่า
ตัวนี้
น้องจับได้เก้าก็เลยเขียนหก เป็นตัวกันให้เนาะครับเนาะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
อ่ะ
พุ่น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 
ยิ้ม
ยิ้มหน่อย เอามือชี้ด้วย
เอาชี้ตัวไหนชี้ตัวไหน เอาชี้ชี้
เอามองมองกล้องก่อน
เอาน้องน้องใจแอนชี้หน่อยเร็ว
เล่นตัว
เอาชี้ชี้โอ้ชี้ไปแล้วครับ สี่ไปแต่เลขสามว่ะ
เออสี่แต่เลขสามเนี่ย
สี่แต่เลขสามมาเนี่ยเอานี่ สี่แต่เลขสามนั่นเลย เอา ถึงแล้วครับพี่น้องศูนย์สามเก้าเด้อน้องใจแอนให้แล้วครับในงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็ฝากไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับ
จับ
ถือแค่บ่
ถือครับ
ถือแค่บ่
ถือครับ
ถือแค่บ่ยิ้มยิ้ม
อ่ะยิ้มยิ้มใส่กล้องเร็ว
ยิ้มนะกล้องไงเร็ว น้องใจแอนนะครับเด้อพี่น้องครับมักชอบก็ลองเอานะครับไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งได้นะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับน้องใจแอนนะครับเพิ่นก็จับ นะครับกระดาษเสียงท้ายให้นะครับเนาะพี่น้องมักชอบก็ลองเอาไป นะครับนำหยิบจับกับสลากกินแบ่งได้นะครับศูนย์สามเก้า กับศูนย์หนึ่งนะครับ บ่แน่เด้อครับพี่น้องครับบ่แน่บ่แน่ครับบ่แน่ นะครับ
ก็มีศูนย์บนก็มีศูนย์ล่างแล้วมันศูนย์
ครับบ่แน่ครับงวดนี้ครับ เพิ่นก็เคยให้โชคมาครับหลายงวดนะครับสำหรับน้องใจแอน
ให้มาเรื่อยคนนี้
นะครับผม อ่ะนะครับก็ลองเอาไปพิเคราะห์ดีนะครับ สำหรับแนวทางของน้องใจแอนนะครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง